สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคย และตอนนี้มีเพลงซิงเกิลใหม่มาแนะนำพี่แพง
ของใครคะ
<laughs> ก็
<laughs>
อ่ะพี่แพงอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักอ่าน้องตะตั้ง ตั้งอ่ะเขาเป็นช่างภาพ
ตั้ง
ถ่ายภาพถ่ายอะไรอย่างเงี้ยวิดีโอของของกองของแปรรัก
อืม อ๋อ ของเป็นทีมงานของ
เป็นทีมงานอ่ะใช่เป็นทีมงาน
ของ
ของแปะของ
นาดาวเหรอ?
ไม่ใช่นาดาวน้องน่าเป็นฟรีแลนซ์ไม่รู้น่าจะเป็นฟรีแลนซ์นะแต่ว่าแบบคือรับถ่ายภาพแต่ก็ถ่ายประจำให้ให้ทางทางนาดาว
อ๋อ อ๋อ ๆๆ
อันนี้อันนี้คือถ้าไม่ชัวร์นะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่เรารู้ว่าคือน้องอ่ะ นอกจากเป็นช่างภาพแล้วเป็นแบบพวกทำฟิล์มอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะคือน้องเป็นแรปเปอร์
อ้าว เหรอ?
เออเป็นนักร้องด้วย แต่ว่าเขาแต่งเพลงแนวสไตล์แบบแรปอ่ะพี่แพงไม่รู้เคยได้ยินไหมที่แบบมันมีเพลงหนึ่งที่ร้องประมาณว่ากูให้มึงเลยแสนห้าไปแบบไปเก็บเขาหน่อยอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้ไหมนึกไม่ออกอีกนึกไม่ออกอีกเดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
ไม่ๆๆ เออ
ค่อยค่อยมานึกกันนะอันเนี้ยก็คือของน้องตั้งชื่อว่าชื่อ เอ เค เอ เขาก็คือตั้ง Bad Voice
อ๋อ เอ๊ย เคยได้ยิน ถ้าเกิดเป็นตั้ง Bad Voice อะแต่ว่าจำ
เออ
ไม่รู้เพลงเขา ถ้าเปิดอาจจะคุ้น
เพลงมันเป็นเพลงเพลงแบบเพลงแนวแนวแบบแรปแรปตอบโต้กันเดี๋ยวเราเปิดให้ฟังนิดนึง
อา โอเค <chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้ต้องหาหาเปิดให้ฟังนิดนึงเขาน่าจะมีเพลงเพลงเขาน่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะแรปแรปแบบมีบทสนทนาแบบแรปแบบสองคนอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม แล้วยังไง คือเพลงนี้นี่คือเขามา featuring กับเต้ากิ้น
ต้องกิน
อ๋อ
มันน่าจะพี่เพลงน่าจะคุ้นๆไอ้นี่อันนี้ลิ้น
พี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหมเออใช่
อันนี้อันนี้เพลงชื่อลิ้นติดไฟ
อ๋อ
จ้าง
เอ
เหมือนเคยได้
อ
พากย์เรือแข่ง
เคยได้ยินอยู่นะ
ต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดทำได้เหรอโอเคแต่ไม่ได้มีและยังมีเล่นหอยเสียงนางลีไข่หอยและยังไม่ไข่
เออ อ่าประมาณนี
อา โอเค
้ อ่าก็คือประมาณนี้แนวแนวแรปเขาประมาณนี้ก็ตอนนี้เขาก็มีเพลงใหม่โปรเจกต์กับเต้ากิน
อื
ตั้ง Bad Boy X Billkin ชื่อเพลงคิดไม่ออกก็จะน่ารักอะไรยังไงเพราะว่ามีคนแซวกันเยอะแยะเหลือเกินว่าอันนี้มันเป็น
ม
unit ของคนคลั่งรักนี่นาเพราะว่าน้องน้องอ่าตั้งเนี่ยเขาก็แบบมีแฟนเป็นตากล้องเหมือนกันที่แบบถ่ายภาพเหมือนกันที่ก็อยู่ในถ่ายตอนไปซีแบบภาพสวยๆจากในซีรีส์ก็หลายๆภาพก็มาจากสองคนนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ เหรอ
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่า unit ของคนคลั่งรักเขาจะเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะไปหล่อเนาะ
อืม อุ๊ย คิดไม่ออก ตอนแรกบอกฉัน คิดไม่ออก เฮ้ย มันมีเพลงนี้แล้วนี่หว่า อ๋อ นึกไม่ออกคนละเพลง
Bad boys, bad boys, bad boys, bad boys, กิน bad boys.
กิน Bad Voice
เสียงเนาะ
อืม
ยิ่งฉัน
คิดฉันคิดฉันคิดฉันยิ่งท้อ
แต่ยิ่งฉันคิดฉันยิ่งวนยิ่งเจอกำแพงยิ่งวิ่งชนยิ่งฉันมาทำตัวอย่างนี้นิ่งฉันยิ่ง
feel แบบมาร้องคาราโอเกะอะ ยิ่งคิดไม่ค่อยออก
นี่ท่อนใครนี่ท่อนกู ฉันรู้ว่าฉันไม่เห็น ฉันรู้ฉันห่วงเธอมากเกินไปแล้วมันไม่ดี
เป็นแบบเป็น feel แบบร้องไปร้องเกะกับเพื่อนนะ
เออ
เมื่อก่อนเคย
เกินไม่ได้จะห้ามฉันเลยมาทำดนตรีฉันรู้พวกเธอมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ฉันกังวลตลอดทุกวินาที ทนฉันไปหน่อยละกันสัญชาตญาณทุกวันกังวลทั้งวันมันทำให้ฉันต้องย้อนกลับไปเป็นชิมแปนซีเลยจ้าฉันเป็นบ้าจริงกันไม่เป็นท่า
อืม
เวลาได้คุยกันมันออก
แล้วข้างหลังคือใครรู้ไหม
ใครอ่ะ
ทีมงานนาไอของแปลรักนะและนั่นคือพี่เบลเบลสุพลอ่ะ
พี่เบลใส่เสื้อใส่เสื้อฮาวายสีฟ้าใช่ป่ะเออ
เออ นั่นพี่เพลินช่างแต่งหน้า
อืม
ฉันรู้ฉันควรปลงฉันควรจะเย็นลงฉันควรจะคิดตรงแต่ว่าตอนนี้ฉันคิดวน
ฉันคิดฉันคิดไม่เคยออก
หุ้ยติดหูเหมือนกันนะท่อนเนี้ย
ยิ่งฉัน
ดูเวลากินหมูอย่างเงี้ยหรอแต่เต้นไม่ได้
ฉันคิดฉันยิ่งวนยิ่งเจอกำแพงยิ่งวิ่งชนยิ่ง
อ๋ออันนี้แบบเป็น feel ร้องคาราโอเกะแล้วเพื่อนมาอืม
เออ มีแย่งไม้ใดๆอย่างเงี้ย
ตั้ง bad boy ช่วงนี้เศร้าเลยกินน้อยตั้ง bad boy ช่วงนี้เศร้าเพลงเลยย้อย ตั้ง bad boy จากที่เก่าๆมาอ่อนช้อยนั่นก็งงนี่ก็งงหรือว่านี่ตั้ง sad boy
เออพี่เบล
ไม่นานอีกแป๊บเดียวจะจิตดีทำเพลงเป็นการบำบัดถึงฉันจะร้องแบบ
เฟดขี่
อยากอยู่กับเธอจริงๆอยากอยู่อย่างน้อยอีกสิบปีหัวฉันร้อนแบบไมโครเวฟติ้งไม่ได้หัวร้อนแบบผักชี
อันนี้คือที่เป็นช่างแต่งหน้าเหรอพี่
เออแต่กองไปรักอ่ะ
อ๋อ
ดีเวลา
ก็แต่งน้องแต่งกินถ่ายแบบอะไรเงี้ยถ่ายนะ
เต้นแรงอยากให้มันหยุดไปเอาคัดเอามาสับที ดีใจที่ยังได้พักเพราะว่าตอนคิดวนมันทรมานแบบบาดทะยักมันยี่สิบสี่ชั่วโมงวุ่นวาย
<laughs> นั่นเป็นพี่บอส
พี่บอก
<laughs> ดูท่า เวลาไปเก็บอย่างเงี้ย
คิดฉันคิดฉันคิดฉัน
ยิ่งท้อ
แต่ยิ่งฉัน
คิดจริง
อุ้ยมันติดหูอะท่อนที่กินลง
วิ่งชน
ยิ่งฉันมาทำตัวอย่างนี้นิ่งฉันยิ่ง
ดูกินแบบหืม
คิดยิ่งคิดยิ่งคิด
ไม่ค่อยเอา มูฟดีอย่างเงี้ย
อื ม น่ารักจังข้างหลังอะ <laughs> ดูดิ
<laughs>
การกระวนกระวายคนเดียวตลอดฉันอยากจะนอน
เรารู้จักพี่วอชเพราะเราเห็นใช่ไหมแล้วก็พี่เบล
เออ เพราะนั้นก็เป็นทีมงานเป็นสไตลิสต์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เป็น makeup เป็นสไตลิสต์เป็นแบบทีมของทีมกล้องทีมอะไรอย่างเงี้ย
ฉันคิดฉันคิดฉันคิดไม่เคยออก
คิดไม่ออกคิดไม่ออก
ยิ่งฉันคิดฉันคิดฉันคิดฉันยิ่งท้อ
แต่ยิ่งฉันคิดฉันยิ่งวนยิ่งเจอกำแพงยิ่งวิ่งชนยิ่งฉันมาทำตัว
อืม
คิด
น่ารัก
ไม่เคยออกน่ารักเนาะ ดูเหมือนโนบิตะเลยใส่หมวก
เฮ้ยน่ารัก
แบดบอยจัดเลยเอาไม่เอา
<laughs> โอ้
ไม่เคย
น่ารัก
จริงจริงคิด
ฉันคิดฉันยิ่งท้อ
ไม่ท้อ
แต่ยิ่งฉันคิดฉันยิ่งวนยิ่งเจอกำแพงยิ่งวิ่งชนยิ่งฉันมาทำตัวเองให้นิ่งฉันยิ่งหล่น ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดไม่เคยออก
นี่ไงแบบเป็นที
Special thanks พี่เบล อ๋อ ก็คือคนที่มาเล่นนี่แหละเนาะ
คำนี้เออ
อ่า
น่ารัก ติดหูนะแต่ฉันคิดฉันคิดฉันคิดไม่เคยออก
ติดหูเลยฉันคิด ยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดก็ยิ่ง
คิดยิ่งคิดฉันยิ่งท้อ
นี่ฟังครั้งแรกที่ฟังครั้งแรก
คิดน้อง แรกได้แล้วได้ละ
ใช่
ก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักของอ่าน้อง
น้องตั้ง
ตั้งกับน้องเต้ากิน
แล้วก็ใจต๊อกกินแบดไวท์ด้วยนะตะกี้ได้ยินอ่ะ
กินแบดบอย กินแบดบอยกับตั้งแบดบอย
เออ
โอเคค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปน่ารักของบิวกินที่แบบไป X ไป featuring กับตั้ง
ค่ะ
เนอะน่ารักเนอะ
น่ารัก
คือแบบเป็น feel แบบสนุกเวลาร้องโอเกะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ใช
จะมีคนนึง่แบบอ่าพวกร้องแบบใครมึงมึงมึงกูมึงกูให้กูร้องแย่งไมค์มั่ง
ถูก แล้วใช่
กินแบบนู่นเต้นมันมีแบบทั้งพวกกินพวกเต้นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียวใช่แล้วก็มีพวกที่
<laughs> กองเชียร์พวก
ร้องได้โดยไม่ต้องใช้ไมค์เช่นพี่
<laughs> ไม่ไม่ต้องไม่เป็นไรเดี๋ยวกู
<laughs> เป็น
กูมีไมค์ทิป
เป็นคนที่เอ่อสามารถเมาดิบได้โดยไม่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์
แสดงบทคนเมาได้เนียนมาก
<laughs> เนียนมาก
โอเคค่ะเป็นอีกคลิปหนึ่งน่ารักน่ารักของ ทั้งสองคนนะคะไว้แบบ
ค่ะ
กำลังแบบติดตามอยากให้ขึ้นเวทีไปร้องเพลงบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
อืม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 
โอเคเดี๋ยวมาติดตามกันว่าแบบเพลงนี้จะฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองกันหรือเปล่านะคะโอเคค่ะไว้มาเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ